สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งในช่องของชีวะเช่นเคยนะคะ วันนี้ชีวะกลับมาพร้อมกับข้อมูลคอนเทนต์ใหม่ที่เพิ่งปล่อยออกมาล่าสุดจากเกม Final Fantasy สิบสี่ นะคะนั่นก็คือคอนเทนต์ Duty อันใหม่ที่เรียกว่า Variant Dungeon นั่นเอง Variant Dungeon นะคะเราสามารถปลดล็อกได้ที่ O c h a r i a n นะคะหลังจากที่ปลดล็อกเสร็จแล้วก็คุย quest เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะสามารถเปิดได้จาก แผ่นเมนูที่ขึ้นว่า Duty นะคะให้เลือกที่ Duty แล้วก็ Variant Dungeon ซึ่งวิธีการเล่นใน Variant Dungeon นะคะเราจะสามารถเข้าไปได้สูงสุดที่ สี่ คน แต่ก็สามารถเล่นได้ที่จำนวนน้อยที่สุดก็คือ หนึ่ง คนเหมือนกันสามารถเข้าไปโซโล่ได้นะคะ โดยการเข้าไปใน Variant Dungeon เนี่ยไม่มี restriction ในเรื่องของ role นะคะ คือไม่จำเป็นจะต้องมี Tank Healer แล้วก็ ดี พี เอส สามารถเอาอาชีพอะไรเข้าไปเล่นก็ได้นะคะ เพราะว่าในตัว Variant Dungeon เนี่ยจะมี Variant Action ให้เราเลือกใส่ได้ทั้งหมด สอง อันนะคะ โดย Variant Action เนี่ยจะแบ่งออกเป็น Variant Cure นะคะที่ก็คือเป็นท่าที่เอาไว้สำหรับเติมเลือดนะคะ Variant Ultimatum นะคะเป็นท่า Stun Mon นะคะแล้วก็ Variant Raise นะคะที่เป็นท่าสำหรับชุบนะคะแล้วก็ Variant Spirit Dart ที่เป็น dot ให้กับตัว monster ที่เราโจมตีอยู่นะคะแล้วก็ Variant Rampart นะคะก็คือเป็นท่าสำหรับ mitigate นั่นเองลดการลด damage ที่ได้รับลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งท่าเหล่านี้นะคะ relate กับอาชีพที่เรานำไปใช้ก็คือถ้าเกิดสมมุติว่าเราเอา ดี พี เอส เข้าไปใช้เนี่ยก็สามารถใช้ action อื่นๆทั้งหมดได้ที่ไม่ใช่ action สำหรับ ดี พี เอส นั่นก็คือ dot นั่นเอง หรือถ้าเอา Healer เข้าไปใช้เนี่ยก็จะไม่สามารถใช้พวก Variant Cure ได้นะคะ เพราะว่ามีอยู่ในอาชีพของตัวเองอยู่แล้ว หรืออย่างที่เป็นเอาแท้งเข้าไปนะคะ ก็ไม่สามารถใช้ Rampart ได้นั่นเองอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งขณะที่เราเล่นอยู่ใน dungeon นะคะ ภายใน dungeon เนี่ยก็จะมีเส้นทางทั้งหมด สาม เส้นทางหลักๆ ให้เราเลือกได้นะคะ ซึ่ง สาม เส้นทางเนี้ยจะแบ่งออกเป็น route ย่อยๆอีก หากเราเก็บ route ทั้งหมดที่เป็นใน dungeon เนี่ยครบทั้งหมด สิบสอง route นะคะ เราก็จะได้ achievement กลับมาพร้อมกับ mount สัตว์ขี่เป็นหนูน่ารักน่ารักหนึ่งตัวให้เราได้ขี่กันนะคะ โดยวิธีการผ่านเงื่อนไขของ route เส้นทางใน dungeon ทั้งหมดเนี่ย เดี๋ยวชีวะจะทิ้งลิงก์ไว้ให้อ่านข้อมูลนะคะ โดยหลักๆเนี่ยจะมีเส้นทางทั้งหมด สาม เส้นทางนะคะ ยังไงก็ค่อยๆลองดูค่อยๆลองอ่านกันดูนะคะที่ชีวะทิ้งลิงก์ไว้ให้ชีวะอัปเดตไว้ใน Facebook Page โพลงดันไว้ให้นะคะ ยังไงก็ลองดูแล้วก็ลองเข้าไปอ่านกันดูหวังว่าเส้นทางทั้ง สิบสอง นี้สรุปมาให้ทุกคนจะเข้าใจได้ง่ายแล้วก็ปลดล็อกได้เร็วขึ้นนะคะ โดยอันนี้ชีวัตแนะนำเลยว่าเวลาไปเล่นนะคะ สามารถเล่นคนเดียวก็ได้เล่น สอง คนก็ได้เล่น สาม คนก็ได้หรือเล่น สี่ คนก็ได้นะคะ เพราะเป็นคอนเทนต์ normal ก็ค่อยๆเล่นไปนะคะ แล้วก็ mechanic เนี่ยขอไม่อธิบายละกันเพราะว่าอยากให้ไปสนุกกันเองนะคะ mechanic เข้าใจได้ไม่ยากลองเล่นกันดูสนุกดีนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้ mount มาขี่ตามใจปรารถนานะคะ อย่าลืมว่ามี minion drop ใน dungeon นี้ด้วยนะคะ มี minion สองตัวหรือ สามตัวนี่แหละชีวัตจำไม่ได้แต่ชีวัตได้แล้ว สอง ตัวก็คือเป็น minion ตัวที่เป็นกิ้งก่ากับตัวที่เป็นไอ้นี่นั่นเอง ตัวหนูนั่นเองนะคะ ยังไงก็ลองดูค่ะ